ทีมงานรถตัดไม้ครับ วันนี้งานเสี่ยงอันตรายอีกเช่นเคย ไม้อยู่ใกล้สายไฟ สายไฟแรงสูงอีกต่างหากครับ ห่างจากสายไฟประมาณ สี่เมตรครับ ต้องใช้ความระมัดระวังของคนตัด สภาพแถวไม้โน้มมาด้านสายไฟมากครับ บรรยากาศก็คล้ายฝนจะตก ต้องเร่งทำเวลาครับ ลมก็เริ่มกันโชกแล้ว ถ้าเกิดมีลมก็คงต้องหยุดกันก่อน แต่เร่งมากก็ไม่ได้ครับ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย จะตัดให้เร็วให้ไวเหมือนเป็นแปลงก็น่าจะยาก เน้นล้มไปก่อนครับ ตามหันทีหลัง